สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง Nami case game เช่นเคยนะฮะวันนี้เนี่ยก็มาเล่นเกม เด็กเหลืองหรือ Baby in Yellow เช่นเคยนะครับผมว้าว อะไรวะน่ะ เนี่ย ตกใจหมดเปิดเข้าเกมมาไม่ก็ jump scare เลยโอ้เชี่ย นบนบ โว้ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ว้าย มาพร้อม พร้อมพร้อมพร้อม ล็อกอยู่ล็อกอยู่โอ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอ้ no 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 นบนบนบ นบนบนบ ช่วยด้วย เปิด ช่วยด้วย ไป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  ปิดโอ้โห What the fuck อะไรวะเนี่ย เปิดเปิดเปิดอ้าว shit โอ้ยเฮียเอ้ย โอเค ว้าวมาแล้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 ว โอเค โอเคน้องกระต่าย โอเคอะไรอะหาทางออก โอ้ โอเคเข้าไปในนี้เหรอ โอ้ เนี่ย ไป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  กระต่ายทำไมวิ่งไวอย่างวะตัวเล็กๆนี่ อีอย่านะ อะไรเนี่ย โอ้เครื่องบิน ทำไมกูรู้สึกว่าผมตัวเล็กลงวะแล้วกระต่ายอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ชิค โอ้ชิคโอ้ชิค ขวดนมขวดนมเต็มเลย โอ้ทางออกอยู่นี่ เปิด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 สวย yes โอ้โหตัวนี้ใช้ได้เลย วิ่งสิเจ้ากระต่ายน้อยเจ้าไม่ใช่คนเดียวมันจะมีอีกมากมาย เดี๋ยวนะทำไมผมรู้สึกว่ามัน นี่คือความฝันเหรอ โอ้ฉากที่3โอ้ยคนโคตรน่ากลัว อะไรอะ ตามแมว อ๋ออยู่โน่น ยิ้วแสดงว่าวิญญาณที่เราเก็บนั่นคือวิญญาณแมวเหรอ ปีนบันได โอ้ตามแมว What the fuck โอเคน้องแมวอ๋อเริ่มใหม่ โอ้น้องแมว โอ้เช็ค คือเราต้องเข้าไปเหรอ โอ้เช็คอะไรอ่ะ อันเนี้ย โอเคตามแมวสีดำนั้นไป อู้เดินช้าจังวะเริ่มวินหัวแล้วนะ เอาเฮ้ย <laughs> ตก ฮะ อะไรอ่ะ What the fuck คืออะไรวะทุกคนไม่เข้าใจความอยากรู้ตามฉันมาให้ไวที่สุดผ่านประตูมิติอย่าให้เขาเห็น แมวดำพูด โอเค นี่หวัดดี น้ำมันเขี้ยว <laughs> จับเด็กแม่ง โอ้รู้สึกตาลายแปลกๆแฮะ นี่ที่ไหนวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะเต้นบันทึกขี้เกียจ กูไม่กลับไปหรอกเป็ด โอเค นี่ โอ้โอเค โอ้ อะไรอ่ะ คือเราต้องเอาถ่านใส่เหรอ โอเค เออ โอ้โอ้เช็ค ใส่ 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 โอ้ย ใส่ ใส่ ใส่ไปอีก โอ้โห โอเค บินเลยเหรอหมุนวาว ตูม โอเค เข้าไปนึกว่าตึกจะระเบิดฮะ โอเค อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ โอ้ตึกถล่ม โอเคแล้วไงต่อ สำรวจประตูไป อ๋อเปิด ว้าว แล้วผมยังไม่หายสงสัยนะว่านิ้วคืออะไร อะไรอ่ะใช้ชีวิต ที่เดิม โอเค ล็อกอยู่ เปิด ว้าวอะไรอ่ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ถ่านพังๆ ต้องการถ่าน โอเค นี่ถ่าน มันคือ อันนี้คือนิ้วเหรอ ใช่นิ้วเหรอ ใช่ไหม อ่ะ นี่ โอ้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 หยิบ robot มันชื่ออะไรกันแน่ โอเคพา robot ขึ้นชั้นซ่อมแซม ฮะ คืออะไรอ่ะกำลังเชื่อมต่ออ๋อกำลังโหลด โอเค แล้วทำไม แตะ แบบเนี้ยอ่าฮะ เย้ชาร์จแล้ว เย้ โอ้หมุนด้วยโอ้นิ้ว นี่ไงนิ้ว อ๋อกอด <laughs> อ๋อ ต้องการหมึก โอเค ไปหาหมึกแป๊บ โอเค นี่ไงครับผมหมึก อะไรอ่ะทำไมมันสั่น นิ้ว มาแล้วอ๋อนิ้ว อ๋อ ลืมไปก็นี่นิ้วสวัสดี เนี่ยอีรัก โอเค อะไรอ่ะ คืออะไร โว้วเชี่ยอ๋อ ที่หยุดประตู โอ้ นี่ไง ชึบอ่ะ booster booster กูอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง booster เจอแล้ว โอเค วาง booster เอาเลยตุ้มนี่เดินเองได้แล้วอีน่ารัก เยี่ยมเลย โอเค เขาไปที่ไหนอะก็คือกูต้องตามมันไปเนาะอ่ะอีนี่อีประแจไม่ใช่ไขควง แล้วลิฟต์อ๋ออีนี่อ่ะมันแน่ใจเหรอว่ามันเรียกว่าซ่อมน่ะโอ้ทำไมผมรู้สึกว่ามันสั่น โอ้ นี่ไงกระตุมแล้วแต่นิ้วอยู่ไหน โอเค ขึ้นข้างบน เยี่ยมเลย What the fuck อะไรวะเนี่ย แต่ว่านะน่านไง นางตามมาได้ โอ้ เยี่ยม สุดยอด กูดกูดโอเคทุกคนอ๋อฮะทำไรอ่ะ นั่นอะไร หรือแบบนี้ โอ้จริงด้วย หรือ เอว อ๋อมาแล้ว <laughs> ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย ว้าว เนี่ยช่วยจัดการหน่อย ว้าว <laughs> ว้าว นิ้วอย่างโหด เยี่ยมเลย เก็บเกี่ยวดอกไม้ อ๋อโยนลงในหม้อนี้ใช่ปะ สีฟ้ากับสีแดงเหรอ อ๋อฮะแล้วทำไมแล้วยังไงต่อ โอ้ได้มาเป็นสีม่วง เยี่ยมเลย อ๋อฮะ โอเค มันขึ้นมาบนนี้แล้วแล้วขวดนม <laughs> ยึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไร อะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยไอเด็กผีมึงเข้ามาได้ไงเข้ามาได้ไงเฮ้ย อี ฮัลโหล แหมเด็กเปรต เอาไปเอาไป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  ไปไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุมดำบ่ เฮ้ย นี่อะไรอะ รดน้ำต้นไม้อีกแล้ว อ่ะฮะเออขอบคุณเอากุญแจให้ อ่ะเปิดปลดล็อก อือฮึ ค้นหาในครัวโอ้อีเปรตเอ้ย โอเคเอามาให้ได้หนู สวย เยี่ยม เอากุญแจ ไป เอ๊ะทำอะไรอ่ะ โยนใส่ลูกกูทำไม อะไรอ่ะ เปิดสวิตช์ แล้วทำไม ต้องใช้ นิ้วเหรอเอ๊ะนิ้วผิด ว้าวอ๋อปีน โอเคขึ้นไปหาแมว เอ๊ะอะไรอ่ะ อ๋อฮะ เอาธนู ธนู ปึ๊บ แล้วก็วงกลมสี่เหลี่ยม จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ย นี่ อันนี้ อึ๊บ แล้วก็ นี่ เยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยมไปเลย ฮะ วู้ แปลกประหลาด โว้ว อะไรอะ ปีน อุ้ย เหี้ย What the fuck อะไรอะ มันคืออะไร อ๋อฮะ คือเราต้องถ่ายภาพมันเหรอ เอ๊ะ เนี่ย ไม่มีฟิล์ม สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าในคลิปหน้าครับผม